ต้อนรับสู่ EP พิเศษครับ รอบรู้รอบคอบกับกสพท ต้องบอกว่ากสพท เป็นคณะสาขาที่หลาย ๆ ครอบครัววาดหวังให้บุตรหลานนะครับ ได้เข้าไปศึกษาต่อ เพราะว่ามันคือคุณหมอคุณทันตะ คุณสัตวะ และคุณเภสัชเรียกว่าอาชีพเหล่านี้เนี่ยเป็นที่ยกย่องและนับหน้าถือตาในสังคมไทยทีเดียว ฉะนั้นไปดูให้ดีครับว่ารูปแบบระเบียบการแล้วก็สิ่งที่ควรรู้ของกสพท คืออะไรบ้างครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมสวิชหน้าจอนะครับ เพื่อที่จะได้เปิดรายละเอียดให้ทุกคนได้เห็น เราจะเริ่มจากนี่ครับตัว Drive นี้ไปดูได้จากไฟล์ Excel ที่ทุกคนได้รับไปนะครับกสพท มีระเบียบการออกมาอยู่หลายฉบับด้วยกัน ฉบับที่เราจะให้ดูคือจำนวนรับครับ ถือว่าเป็นฉบับหัวใจที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับการรับในแต่ละปี อย่างแรกครับ วงให้เห็นชัดๆแล้ว คนที่เป็นเด็กซิ่วเร่เข้ามาดูให้ดีครับ เพราะสิ่งที่กสพทย้ำคืออะไร กสพทย้ำข้อ 1.5 ครับ เพื่อที่จะบอกว่าใครที่ซิ่วนะ ไม่อนุญาตให้คนที่สาขาเดียวกันนะครับ คือสาขาแพทย์ซิ่วมาแพทย์ไม่อนุญาตครับ ทันตะมาทันตะเภสัชมาเภสัชสัตวะมาสัตวะอันนี้ไม่อนุญาต จะซิ่วได้ต่อเมื่อต้องลาออกก่อน 17 เมษายน 63 ฉะนั้นตอนนี้ใครลังเลจะซิ่วนะครับ แล้วถ้าอยู่สาขาเดียวกันต้องรีบลาออกให้เรียบร้อยก่อน และถามว่าถ้าตอนนี้อยู่ทันตะซิ่วมาแพทย์ได้ไหมคำตอบคือได้นะครับ อันนี้สำหรับเด็กซิ่วเน้นย้ำกันเลย เรื่องที่2ครับเป็นเรื่องที่เป็นพื้นฐานเลยนะครับ ก็คือเรื่องของจำนวนรับ แต่ที่ต้องเน้นย้ำเพราะอะไรครับกสพทนี่โอ้โหเบียดแข่งขันกันแบบว่าตาต่อตาฟันต่อฟัน ฉะนั้นจำนวนรับจึงเป็นอะไรที่พีคมากๆนะครับ คือให้ไปเปรียบเทียบดูว่าปีนี้ประกาศรับเท่าไหร่นะครับ ปีที่แล้วประกาศรับเท่าไหร่มันเพิ่มขึ้นลดลงอย่างไร เพราะจำนวนรับเหล่านี้มันมีผลต่อคะแนนที่มันจะสวิงขึ้นหรือสวิงลงฉะนั้นตรงนี้ต้องไปดูให้ดีนะครับ แล้วต้องบอกว่าเป็นความโชคดีครับของคนที่จะเลือกกสพทมากๆ เนื่องจากกสพทเรามีตัวช่วยเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ก่อนไปถึงตัวช่วยครับ เน้นย้ำเรื่องของคุณสมบัติอีกสักครั้ง ไม่ว่าจะกสพทหรือคณะสาขาต่างๆ สิ่งที่เราต้องดูเป็นอันดับแรกก่อน คือสิ่งที่ชื่อว่าเกณฑ์ขั้นต่ำกสพทก็มีครับ เกณฑ์ขั้นต่ำของกสพทมาอยู่ในรูปของ O-NET นะครับ ซึ่ง O-NET เขาระบุว่าเป็นคะแนนรวม ต้องไม่น้อยกว่า60%หมายถึงอะไรมันมี 5 วิชาในโอเน็ตบางคนอาจจะไม่เก่งวิทย์ก็ใช้สังคมมาเติมให้มันเยอะแทนแต่สุดท้ายต้องมากกว่า60%ถึงจะมีสิทธิ์ไปดูค่าน้ำหนักของ9สามัญและวิชาเฉพาะแพทย์ได้ซึ่งทุกคนเข้าใจอยู่แล้วครับว่าสามัญคือ 70% นะครับเฉพาะแพทย์คือ 30% นะครับและอย่างที่บอกคือกสพท.มีตัวช่วยเยอะแยะมากมายที่เราได้ประเมินตัวเองนะครับซึ่งถ้าใช้ตัว Excel ที่ครูทำไปให้ก็สามารถคีย์นะครับข้อมูลในหน้าแรกแล้วก็มาเด้งที่หน้ารู้เราเม็ดได้เลยนะครับหรือเราจะใช้ตัวช่วยออนไลน์ก็ตามนะครับเปิดหน้ารู้เลือกครูแนบลิงก์ไว้ให้หมดแล้วยกตัวอย่างนะครับเว็บนี้โอ้โหดีงามตามชื่อเว็บเพราะมันคือเด็กดี .com ครับเด็กดีทำแอปพลิเคชันนะครับเพื่อประเมินผลการเลือกกสพท.ในปี 63 บอกเลยครับแอบไปลองเล่นละครับจำนวนตรงเป๊ะนะครับถูกต้องจำนวนรับคะแนนต่ำสุดอะไรน่าใช้มากๆสำหรับเว็บไซต์เด็กดี .com และนอกจากนี้ยังมีเว็บไซต์อื่นๆให้ไปลองใช้งานดูซึ่งเชื่อว่าเดี๋ยวอีกไม่นานทั้งเว็บไซต์อื่นๆเนี่ยก็จะอัปเดตข้อมูลให้เราได้ลองไปเทียบเคียงว่าเราอยู่ในจุดไหนลุ้นและเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนในการยื่น 6 อันดับของกสพท.เมื่อพูดถึงกสพท.ครับเด็กหลายคนชอบมาถามว่าอาจารย์ปีนี้คะแนนมันจะขึ้นหรือคะแนนมันจะลงคำตอบของครูครับง่ายมากนั่นคือคำว่าไม่รู้นะครับเพราะอะไรครับเพราะ1ข้อสอบมันคนละตัวกัน2นะครับเพราะเด็กก็คนละรุ่นกันฉันคำตอบคือยากมากนะครับที่เราจะประเมินตามแบบว่าสัจจะนรันที่เป็นข้อเท็จจริงแต่ถ้าให้ดูคร่าวๆเดี๋ยวเราดูหน้านี้นะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลอง เดี๋ยวเราลองจะขีดเขียนหน้าจอหน้านี้ดูว่าถ้ามองแบบหยาบๆเลยนะครับเฟ้อหรือฝืดเป็นยังไง ฉะนั้นตอนนี้ครับ ข้อมูลอยู่ที่หน้าจอของเราแล้วเราคุยกันคลิปก่อนหน้านี้แล้วครับว่าสีส้มคือเฟ้อเฟ้อคือข้อสอบง่ายคนทำได้คะแนนสูงขึ้นสีเขียวคือฝืดคือข้อสอบอาจจะยากหรือคนทำคะแนนได้น้อยลงคะแนนตัวจริงก็จะลดลงนะครับฉะนั้นถ้าดูโดยคร่าวครับใช้9สามัญนะครับแล้วก็ใช้วิชาเฉพาะจากแผนภาพนี้โห พอนับมือเนี่ยปรากฏว่า9สามัญนะครับรวมกับที่มันเป็นวิชาเฉพาะ สีส้มเนี่ยมาแบบว่าเข้มข้นมากๆเลยนะครับมาแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับถ้าเราเห็นข้อมูลนะครับหลายคนก็จะคิดว่าเฮ้ยแสดงว่ากสพท.ปีเนี้ยน่าจะเฟ้อแน่เลยคือคะแนนขึ้นแน่เลยนะครับ อย่าเพิ่งด่วนสรุปครับเพราะจริงๆแล้วค่าเฉลี่ยที่มันดูเฟ้อหรือฝืดมันเฉลี่ยของเด็กทั้งประเทศนะครับฉะนั้นเราไปดูดีว่า62 63เมื่อเทียบกันแล้วในรายวิชาย่อยๆมันเป็นอย่างไรฉะนั้นตัดภาพกลับไปดูที่หน้ารวมครับอันนี้คือหน้ารวมครับเดี๋ยว capture มาดูจะได้เห็นกันจะๆว่ารายวิชาย่อยๆตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ตอนนี้นะครับน้ำหนักอย่างที่เรารู้อยู่แล้วครับ 40% ไปเทที่ วิชาสามัญในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งก็คือฟิสิกส์เคมีชีวะโอ้ฟิสิกส์เคมีชีวะนี่ครับ เหลือง2เขียว1แต่ถ้าดูดีครับเหลืองฟิสิกส์เคมีรวมกันยังไม่ถึง1เลยแต่ชีวะตั้ง 3.9 ที่เป็น 3.09 ที่เป็นเขียวแสดงว่าอันนี้คือฝืดชนะคือคะแนนน้อยดูวิชาคู่ต่อไปครับเพราะน้ำหนักเท่ากันคืออังกฤษกับคณิตอันนี้ส้มเลยนะครับรวมกันประมาณ7นะครับไทยสังคมครับเปอร์เซ็นต์ต่ำสุดรวมกันแล้วนะครับสีเขียวคณะแต่เมื่อมาดูคณิตอังกฤษก็ยังเป็น เฟ้ออยู่ดีนะครับแต่อย่าลืมว่ามันไม่ใช่แค่ 70% วิชาเฉพาะครับไม่ใช่ 70% วิชาสามัญอย่างเดียวมันยังมีอีก 30% วิชาเฉพาะด้วยพระเจ้านะครับสิ่งที่เจอคืออะไรสิ่งที่เจอก็คือ เห็นไหมครับปากกาเล่นเราอีกแล้วนะครับโอเคสิ่งที่เจอก็คือว่า ทำไมปากกามันไม่ขึ้นครับ ขึ้นยังขึ้นยังโอเคมาแล้วโอ้ยิ่งเละไปกว่าเดิมเลยครับมานะมานะมานะโอเคมาแล้วนะครับชั้นวิชาเฉพาะโหถ้าดูคลิปจริงๆเนี่ยคงเสียเวลากับอะไรพวกนี้เยอะมากนะครับไม่เป็นไรสู้ไปด้วยกันนะครับวิชาเฉพาะแพทย์นะครับถึง 18.705 เลยทีเดียวหมายความว่าเยอะมากนะครับเยอะมากที่เป็นคะแนนฝืดฉะนั้นเมื่อรวมกันแล้วถ้าดูดีๆนะครับ ฝืดเนี่ยก็คือคนทำได้น้อย จะมากกว่าเฟ้อซะอีกแต่นะครับด้วยคนที่อยากเข้ากสพท.มันเยอะมากนะครับในทุกๆปีถ้าให้ประเมินโดยคร่าวนะครับโดยคร่าว เชื่อถือได้นิดหน่อยนะครับถ้าประเมินโดยคร่าวเนี่ยสำหรับคณะที่ popular เช่นอะไรเช่นถ้าหมอก็อยากเข้าหมอจุฬาหมอศิริราชที่เป็นแบบว่าเรียกว่า Big Four ในวงการละกันถ้าจะเฟ้อนะก็จะขึ้นแต่เชื่อว่าจะขึ้นไม่เยอะนะครับจะขึ้นไม่เยอะและสำหรับ popular เท่านั้นนะครับอันนี้ขอประเมินไว้โดยคร่าวแต่ถ้าเป็นแบบว่า พวกคณะกลางๆ เช่นสมมติอาจจะไปไกลหน่อยนะครับ ขอนแก่นสงขลานู่นเนี่ยที่อยู่ไปวงนอกหน่อย ก็อาจจะไม่เฟ้อครับ อาจจะเท่าเดิม หรือ อาจจะคะแนนลงแต่ก็น่าจะลงไม่เยอะ เพราะว่าการแข่งขันของกสพทนี่โอ้ 1% มีเป็นหมื่นคนนะครับ ซ่อนอยู่ในนั้น ฉันดูให้ดี แต่เฟ้อหรือฝืดอย่างที่บอกไม่สำคัญเท่าอะไรครับ คือเปอร์เซนไทล์วันนี้ถ้าเราเห็นเปอร์เซนไทล์ของเรา เราจะรู้ว่าเราอยู่ในตำแหน่งไหนของวิชานั้น โดยเฉพาะถ้าเราดูเปอร์เซนไทล์ของฟิสิกส์ ชีวะ และเคมี ซึ่งมีน้ำหนักเยอะ รวมถึงเปอร์เซนไทล์ของเฉพาะแพทย์ที่มีน้ำหนักเยอะ แล้วเราอยู่ใน ranking แบบว่า โอ้โห เหนือเมฆนะครับ ยืนหนึ่งมาเป็นระดับเปอร์เซ็นต์ต้นๆ 3% แรกนะครับ ของประเทศนี้เรียกว่าบางทีเฟ้อฝืดไม่ต้องดู เพราะเรายืนหนึ่งมาแน่นอน ลุ้นได้ลุ้นดี ฉะนั้นสิ่งที่จะย้ำเลยสำหรับกสพทณตอนนี้นะครับ คือเรื่องอะไรนะครับ ณวันนี้ครับกสพทต้องดูให้ดีครับว่าเกณฑ์ผ่านหรือเปล่านะครับ ดูคะแนนเฟ้อฝืดแต่อันนี้ไม่ต้องจริงจังเป็นสาระ เพราะมันอยู่บนฐานของความน่าจะเป็นเท่านั้น และดูเปอร์เซนไทล์ครับ ว่าเราอยู่เหนือคนอื่นๆ มากน้อยเท่าไหร่อย่างไรนะครับ แต่สิ่งที่จะย้ำอีกเรื่องคือเรื่องของการสัมภาษณ์นะครับ มีการประกาศชัดเจนครับว่าในส่วนของกสพทหรือคณะที่มีการตรวจสุขภาพนะครับ จะมีการเรียกสัมภาษณ์ แล้วก็ตรวจสุขภาพ เพื่อเช็คว่าเรามีความพร้อมทางด้านสุขภาพร่างกายหรือเปล่าฉะนั้นติดตามข้อมูลตรงนี้เป็นพิเศษด้วยนะครับฉะนั้น รอบรู้กสทวันนี้ไว้เท่านี้ สวัสดีครับ